ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับก็คือพี่จะมา สอนหาโทเค็นตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับ ที่จริงอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ เป็นโทเค็นนารูโตะนะครับ และวันนี้พี่ก็จะมาสอนหานะครับ วันหนึ่งได้เป็นร้อยร้อยอันเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าได้โคตรเยอะนะครับ แล้วก็จะมาบอกวิธีเก็บด้วยนะครับเนาะว่าเก็บยังไงให้ได้เยอะๆนะครับเนาะแล้วก็พร้อมบอกวิธีหาและจุดหาด้วยนะครับว่าจุดไหนเยอะที่สุดในการเก็บนะครับ และวิธีไหนเร็วที่สุดในการเก็บนะครับ เพื่อไปรับของฟรีๆนะครับทุกคนก็อย่างที่เราเรารู้กันนะครับเนาะว่าถ้าเราได้ใส่ชุดฟรีก่อนนะครับ ก็แสดงว่าเรามีสูตรลับและเราจะเท่กว่าเพื่อนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่คลิปนี้นะครับมีการแจกเพชรด้วยนะครับ ถ้าคนไหนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ห้าพัน คนดูขึ้นไปก็ทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆเลยนะครับ ทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆจากพี่นะครับก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับ ทุกคนมาเรามาเริ่มหาโทเค็นกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นแบบไหนอะไรไงนะครับ ทุกคนก็คือ โทเค็นนะครับทุกคนก็แบบว่าถามว่าพี่เริ่มหาไหมนะครับ
นินจาน่ะ บาง
กิจกรรมนะครับก็เพิ่งเข้ามาวันแรกเลยนะครับเพิ่งมีเวลานะครับ ทุกคนก็คือ กิจกรรมที่เราสามารถหาโทเค็นได้แบบชัวร์ๆนะครับ ก็หนึ่งเลยเป็นภารกิจรายวันนะครับ ทุกคนก็คือภารกิจรายวันนะครับ เราจะสามารถรับได้เยอะมากๆต่อวันนะครับ ประมาณ ห้าหรือหกสิบ อันต่อวันเลยนะครับเนาะสำหรับภารกิจรายวันนะครับ แต่ละวันทุกคนสามารถเข้ามาดูจุดนี้ได้นะครับเนาะว่าเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับ แล้วก็เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ในแต่ละภารกิจนะครับ บางอันก็ยากเราก็ไม่ทำนะครับ บางอันง่ายเราก็ทำไปเถอะนะครับ ทุกคนเพราะว่ามันได้เยอะจากจุดนี้นะครับ มี ห้า อัน สิบ อันมี ยี่สิบ อันเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆเหมือนกันนะครับสำหรับภารกิจรายวันนะครับ หนึ่งวันสามารถรับได้ หกสิบ โทเค็นต่อวันในจุดนี้นะครับเนาะและยังไม่รวมนะครับก็คือโหมดจันดับนะครับที่สามารถเก็บได้นะครับก็คือ สิบห้า อันต่อวันนะครับเนาะแล้วก็โหมด สี่ วี สี่ สามารถเก็บได้ ยี่สิบ อันต่อวันนะครับเนาะแล้วก็หมาป่าเดียวดายเก็บได้อีก สิบ อันต่อวันนะครับ ก็แสดงว่าได้ สี่สิบห้า อันนะครับ ทุกคนมาบวกกับ หกสิบ อันนะครับเนาะก็เป็น หนึ่งร้อย กว่าอันนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า หนึ่ง วันเราสามารถเก็บได้นะครับเนาะประมาณ หนึ่งร้อย นะครับเนาะก็เรียกได้ว่า หนึ่งร้อย กว่าๆแล้วกันนะครับเนาะเผื่อแบบว่าคนที่ทำภารกิจไม่ได้บางอันนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ และการเก็บมีเก็บยังไงบ้างอะไรประมาณไหนนะครับ ก็มี สาม ช่องทางหรือ สี่ ช่องทางนะครับ ทุกคนก็คือ หนึ่ง ภารกิจรายวัน สอง โหมดทั่วไปหรือว่าโหมดแรงค์ สาม นะครับก็เป็น สี่ สี่ นะครับเนาะแล้วก็ สี่ นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของหมาป่าเดียวดายนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับ มี สาม หรือ สี่ ช่องทางในการเก็บเท่านั้นนะครับเนาะก็ถือว่า พี่จะมาบอกแล้วกันนะครับว่าเก็บมาเราทำอะไรได้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าคนที่ยังเล่นไม่เป็นนะครับก็คือเมื่อเราเก็บมาแล้วนะครับถ้าเรามีเยอะนะครับเราก็มากดท้าทายตรงนี้ได้นะครับนี่เลยนะครับเมื่อเรากดไปแล้วนะครับเราก็จะได้ไปต่อสู้นะครับเนาะแต่ถ้าเราพ่ายแพ้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของเปอร์เซ็นต์มานะครับทุกคนนี่เลยนะครับจาก
เทวีสุริยะ สบายใจได้ ฉันเป็นนายมันอ่อนแอ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นไป สิบสองนะครับจากสิบสอง
ทำไมถึงได้อ่อนแอรู้ไหม
ก็ขึ้นไปสิบห้า อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อ
เพราะยังมีไม่พอยังไงล่ะ
ให้หลอดด้านขวามือของเรานะครับเนาะให้เต็มให้เร็วที่สุดเพื่อไปรับในส่วนของชุดนะครับเนาะโอจิมารุนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือต้องทำภารกิจให้ได้เก็บโทเค็นให้ได้นะครับก็พี่คิดว่าน่าจะไม่ยากสำหรับทุกคนนะครับเพราะว่ามันเก็บง่ายมากๆนะครับเนาะสำหรับโทเค็นนะครับและหนึ่งวันรับได้ร้อยกว่าอันเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับและรางวัลครั้งนี้นะครับก็สมน้ำสมเนื้อมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะสามารถเก็บในส่วนของโทเค็นไปแลกเป็นบัตรแล้วก็ไปแลกได้ในส่วนของชุดนะครับทุกคนเนอะแล้วก็ถ้าเจอแบบนี้นะครับเนาะให้ทุกคนโดดมาตรงนี้ได้เลยนะครับก็คือแบบว่า
ความแค้นน่ะ
มันจะโทเค็นเยอะเป็นพิเศษนะครับสำหรับจุดนี้นะครับพี่เคยได้จุดนี้นะครับประมาณสิบอันเลยนะครับเนาะก็เท่ากับว่าหนึ่งวันเราสามารถหาได้สิบ หาสิบห้าอันต่อวันนะครับก็แสดงว่าเราเล่นเกมเดียวจุดนี้ก็เต็มแม็กไปแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าทำภารกิจได้ง่ายๆนะครับได้ทั้งภารกิจรายวันและได้ทั้งภารกิจโหมดทั่วไปด้วยนะครับทุกคนก็ถือว่าโคตรจะง่ายเลยนะครับเนาะและการเก็บที่แบบว่าอย่างให้เร็วที่สุดนะครับเนาะหลายคนคงถามนะครับว่าพี่ต้องเล่นยังไงนะครับสำหรับพี่นะครับเนาะก็คือมันง่ายนะครับทุกคนก็คือแบบว่าพี่จะเล่นทุกโหมดนะครับเนาะก็ไม่ต้องเลือกนะครับเนาะว่าเล่นยังไงนะครับทุกคนนี่นะครับวิ่งมาก็เจออีกแล้วนะครับก็ไม่นานเลยนะครับเนาะวิ่งมาแป๊บเดียวก็เจอประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็คือ ถ้าอยากได้เยอะๆหนึ่งร้อยอันต่อวันนะครับทุกคนก็คือให้เราเล่นทุกโหมดนะครับเนาะก็คือลงแรงเก็บได้สิบห้าอันนะครับเราก็พักก่อนนะครับเนาะไปเล่นโหมด สี่ วี เอส สี่ เก็บได้ยี่สิบอันเราก็พักก่อนนะครับไปเล่นหมาป่าเดียวดายนะครับเก็บได้สิบห้าอันเราก็พักนะครับทุกคนแล้วก็ทำภารกิจรายวันให้สำเร็จนะครับแค่นี้เองนะครับทุกคนก็ง่ายๆนะครับเนาะโคตรง่ายนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันง่ายจริงๆนะครับทุกคนเรียกได้ว่าโคตรจะง่ายเลยนะครับสำหรับเรื่องทำภารกิจนะครับเนาะเพราะว่าถ้าคนไหนมีเพื่อนนะครับยิ่งง่ายมากๆเลยนะครับหรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งนะครับทุกคนก็คือถ้าอยากได้เร็วที่สุดนะครับก็ถ้ามีเพื่อนเรานะครับก็ให้เพื่อนเราหาช่วยนะครับสำหรับเรื่องโทเค็นนะครับเพราะว่าบางเกมนะครับพี่โดดไปมันก็หายากจริงๆนะครับอาจจะไม่ได้สักโทเค็นเลยก็มีนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเนาะต่อให้เราไม่ได้กิจกรรมนี้ก็อยู่กับเรานานๆเลยนะครับประมาณสามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับเนาะก็สามารถนะครับทุกคนก็คือแบบว่า เล่นได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับเนาะทุกคนได้แน่นอนนะครับพี่เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าขนาดคนไม่ออนนะครับเนาะก็ยังได้เลยนะครับถ้าเข้ามานานขนาดนี้นะครับทุกคนเนอะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนารูโตะบัดดี้ชองนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแจกเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับของแจกของแถมเยอะมากนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมตัวใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าจบเกมออกมาเราได้เท่าไหร่นะครับก็คือเกมนี้นะครับจบเกมออกมาแล้วนะครับพี่ก็ได้มาประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูดีกว่านะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ได้มาประมาณหกอันนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไม่ได้ที่หนึ่งนะครับบวกกับพี่ไม่ได้ตั้งใจหาด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในสองตรงนี้นะครับทุกคนถ้าอยากได้นะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าการหาโทเค็นมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับทุกคนโคตรจะง่ายเลยด้วยซ้ำนะครับเนาะถ้าคนไหนเข้าใจแล้วก็หาด้วยวิธีของพี่ที่พี่บอกวันนี้นะครับได้หนึ่งร้อยอันต่อวันแน่นอนนะครับเพราะว่าแค่ภารกิจละวันก็ได้เยอะมากๆแล้วนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าทำไม่เกินประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้ใส่สุดแน่นอนนะครับเพราะว่ามันโคตรจะง่ายเลยนะครับเนาะและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย